ดูครับนี่คือการกินนะครับ การทำลายล้างนะครับ ดูว่า คิดว่าไงบ้างครับ เจอแบบนี้ ครับสวัสดีครับพบกับผมวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะวันนี้ นะครับ มาดูรังผึ้งครับผมดูว่ารังนี้นะครับ เมื่อ 3 เดือนก่อนนะครับ ตัวนี้บินเข้าออกเต็มเลยครับ คิดว่าน่าจะจับได้แล้วนะครับ แต่พอมา ถัดอีก2 เดือน3 เดือนถัดมานะครับเนี่ย ว่าทำไม รังผึ้งไม่มีตัวเลยนะไม่มีเข้าออกนะครับเนี่ยพอเปิดดูครับผม ดูนะครับ อันนี้คือตัวหนอนนะครับดูครับ เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้คือตัวหนอนครับผม หนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับ น่าจะเอาไปเกี่ยวเบ็ด ดูครับนี่คือการกินนะครับ การทำลายล้างนะครับ ดูว่า คิดว่าไงบ้างครับ เจอแบบนี้ นะอันนี้คือขี้ของมันนะครับ ขี้ของตัวหนอนนะครับ รังนี้ทำ1 2 3 4 5 6 6 ชั้นนะครับผม 7 8 ชั้นครับผม น้ำผึ้งนี่ไม่ต้องพูดถึงครับผม ถ้าเกิดเดือน 5นะเต็ม แต่ที่ไหนได้ครับดูว่า เรียบร้อยครับผม อย่างนี้เกมครับ วิธีแก้ไขนะครับก็คือ ต้องเผาครับผมนะครับ เผาทำลายนะครับเนี่ย ผมใช้ ใบมะพร้าวนะครับใบมะพร้าวแห้งนะครับ ส่วนท่านอื่นมีวิธียังไงก็ แล้วแต่นะครับ ใช้แก๊สก็ได้นะครับ เพื่อความเร็วนะครับ ดูนะครับด้านในนะ มันจะไม่หมดนะครับ มันจะอยู่ตามซอกตามมุมนะฮะ ดูครับ ตามซอกตามมุมเราไม่ อาจจะไม่กำจัดหมดนะครับ เพราะว่ามันยังมีหลงเหลือ อาจจะลดเล็ดลอดสายตานะครับ ความร้อนนะครับ เรียบร้อยครับผม แบบนี้นะ เสียดายมากเลย8 ชั้นแล้ว น้ำผึ้งนี้น่าจะประมาณ 2-3 ขวดนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยว เรามา จัดการกันเลยดีกว่าครับผม เนี่ย แบบนี้เลยไม่งั้นไม่อยู่ครับผม ต้องกำจัดอย่างเดียวนะ นี่อันตรายครับผม โดนเข้าไปนี่สุดยอดครับ แสบถึงซวงครับผมนะครับ ผมเคยโดนไปหลายรอบนะครับ น้ำตาไหลนะครับ นอนไม่ได้เป็นวันนะครับ ปวดโคตรนะครับไอ้นี่นะครับ รังผึ้งเก่าๆนะครับ ต้อง ระวังให้ดีนะครับ เพราะว่า มีพวก อันนี้นะครับ พวก สัตว์ที่อันตรายนะครับ มีพิษนะครับ อยู่ข้างในนะครับ บางทีก็มีงูด้วยของผมนะ เนี่ย ต้องทำลายนะครับ อย่าลาม่านะครับ อันนี้เป็นเกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งนะครับ ถ้าไม่ทำลายนี่จบครับผม ต้องเผาทิ้งให้หมดครับ เสียดายมากครับผม ปีนี้ไม่ได้จับนะครับรังผึ้งฝนตกครับผม บวกกับไม่มีเวลานะครับทำให้ ไม่ได้ จับผึ้งเดือน 5นะครับ ที่สำคัญคือฝนตกครับผมจะไม่ถ้าฝนตกนี่ความเข้มข้นของน้ำผึ้งจะไม่ค่อยมีครับผมไม่ได้คุณภาพนะครับ ก็เลยไม่จับดีกว่าครับผมเลือกที่จะไม่จับนะครับ เดี๋ยวคุณภาพไม่มีครับเผื่อลูกค้าเอาไปนะครับ มีสั่งจองมานะครับ FC นะครับ แต่ก็ ไม่ได้ครับผมต้องผิดหวังไปนะครับ ปีนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ ดูนะครับ เยอะมากครับผม เดี๋ยวน่าจะเอาไปใส่บ่อนะครับ บ่อปลานะเพื่อที่ให้ปลาได้กินนะครับ คิดว่าน่าจะดีกว่านะครับ ดู เต็มไปหมดครับ มันจะอยู่ตามซอกแบบนี้นะ ตามซอกนะครับ ตามซอกแบบนี้นะเนี่ย เป็นมันกำจัดยากนะครับ ต้องมีเวลาจริงๆครับผมถึงจะ กำจัดหมดนะครับ มันจะอยู่ในซอกนะครับ มันจะกัดไม้ดูครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ความคมของฟันของมันนะครับ กัดไม้นะครับ จะเป็นรูแบบนี้เลย ดู อันตรายนะครับ ผีเสื้อกลางคืนนะ น่ารักแต่อันตรายครับผมนะ โอเคครับผม เดี๋ยว ทำการ ล้างก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อย ให้มัน ทำการล้างเอาไฟล้างนะครับ เผานะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยวางใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับทำความสะอาดข้างในเสร็จเรียบร้อยครับ แต่หนอนนั้นอาจจะไม่ 100% นะครับ อาจจะไม่หมดยังไม่หมดนะครับ นี่ครับ หลังจากการที่เมื่อกี้นะ ได้ล้างนะครับ ปรากฏว่าผมสังเกตเห็นมีผึ้งนะครับ มาตอมนะครับ แล้วก็บินเข้าไปข้างในเพื่อที่จะสำรวจนะครับ หนึ่งตัวครับผม นะครับ น่าจะเป็นรังเก่าที่ว่า มันเคยอยู่นะครับ คิดว่านะครับ โอเคครับผมนะครับ เดี๋ยว เอาจัดแจงให้เรียบร้อยครับผมนะครับ แล้ว ค่อยว่ากันใหม่ครับผม โอเคครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผมนะครับ วิธีกำจัดก็ ล้างนะครับ ล้างด้วยไฟนะครับกำจัดด้วยไฟนะครับ แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับ โดยวิธีไหนนะครับ แล้วก็เอาตัวหนอนอะไรออกให้หมดนะครับ แล้วก็ให้อยู่สภาพเดิมครับผม อีกไม่นานผึ้งรังเก่านะครับ หรือว่า รังอื่นนะครับ ก็จะมาสำรวจอีกครั้งแล้วก็เข้ามาอยู่นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจการเลี้ยงผึ้งก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับ ไม่ได้เก่งครับผม แต่ก็สามารถแนะนำให้ท่านนั้น ไปทำจน ผึ้งเข้ามาอยู่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ